ระยะยิงใกล้สุดของเครื่องยิงลูกระเบิด Mark สิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ ระหว่าง เจ็ดสิบห้า และ หกสิบห้า ถ้าพร้อมแล้ว เลือกครับ ชัวร์ไหม
ชัวร์ครับ
เรารู้ไหม
ไม่รู้ครับเดาครับ
<laughs> เดา
ชัวร์ครับเพราะว่าความรู้ผมมันอยู่ในสมองเลยครับ
อยู่ในสมองและคำตอบที่ถูกต้องคือ
ครับ
เจ็ดสิบห้า ครับ
มันอาจจะมี อะไรผิดพลาดก็ได้ครับ
การเข้าฐานพักแรมมี สิบ ขั้นตอน ขั้นตอนการปลดเป้ อยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ระหว่าง สาม และ สี่ ถ้าพร้อมแล้ว เลือกครับ มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจครับเพราะว่าครูท่านเน้นย้ำมากครับ
จริงครับ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
เดี๋ยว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 ครูท่านอะไรเอ่ยต้อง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 ระบุชื่อด้วยนะ
ครูท่านไหน
ครูครูท่านดำรงรักครับ
อ๋อโอเคสี่นะ
เรือ ครับ
สี่นะ โอเค ถ้าผิดนี่คือ เรียบร้อย และคำตอบที่ถูกต้องคือปลดเป้ขั้นตอนที่ สี่ครับ มีอะไรฝากถึงคุณดำรงรักไหมครับ
ขอขอบคุณครูครับที่มอบความรู้ให้ผมครับ
ระยะยิงไกลสุดของปืนกลเบา เอ็ม หกสิบ เท่ากับเท่าไหร่ระหว่าง สามเจ็ดสองห้า กับ สามเจ็ดสามห้า ถ้าพร้อมแล้ว เลือกครับ
ชัวร์มากครับ
สามเจ็ดสองห้า
ไง ชัวร์ไหม
ไม่ค่อยชัวร์ครับ
และระยะยิงไกลสุดของปืนกล เอ็ม หกสิบ เท่ากับ สามเจ็ดสองห้า ครับ
ว่าตัวเองเก่งมากครับ